Take a moment and put that away. Put it in your pocket.
โจ ไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่รัฐเดลาแวร์ท่ามกลางการเกาะติดของสื่อมวลชนจำนวนมากรอบหน่วยเลือกตั้งนะครับผู้นำสหรัฐผ่านขั้นตอนลงทะเบียนเพื่อเข้าไปลงคะแนนในบัตรเลือกตั้งและออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์บนเวทีหาเสียงของโดนัลด์ ทรัมป์หลังจากโทนี่ ฮินช์คลิฟฟ์นักแสดงตลกชื่อดัง พูดเหน็บแนมคนเชื้อสายเปอร์โตริโกจนจุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างในสังคมอเมริกัน
It's embarrassing. Just simply embarrassing.
ความไม่พอใจต่อการปราศัยของฮินช์คลิฟฟ์บนเวทีที่เมดิสันสแควร์การ์เดนเกิดขึ้นหลังจากที่เขาระบุว่าเปอร์โตริโกเป็นเพียงเกาะขยะลอยน้ำครับ
Like, I don't know if you guys know this, but there's literally a floating island of garbage in the middle of the ocean right now. Yeah. I think it's called Puerto Rico. And these Latinos, they love making babies too. Just know that. They do.
เป็นการให้ความเห็นที่จุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างนะครับวันนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเชื้อสายเปอร์โตริโกในเมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนียก็แสดงความไม่พอใจต่อการให้ความเห็นในครั้งนี้ครับ
It's a shame that man thinks about us when he was there 15, 20 years ago. He had a golf court. He had hotels over there. He lost everything, and now he's bashing us and talking bad about us. We're part of the United States. We are Americans.
Yeah, so sad about that. I don't like that they say that to Puerto Rico. They're doing the best too, but.
ปัจจุบันสหรัฐมีประชาชนเชื้อสายเปอร์โตริโกอาศัยอยู่ประมาณ 5 ล้านคนนะครับ คนกลุ่มนี้จะมีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งประธานาธิบดี แต่ตามปกติพลเมืองในเปอร์โตริโกจะไม่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตั้งใดๆ แม้เปอร์โตริโกจะมีสถานภาพเป็นดินแดนในอาณัติของสหรัฐก็ตามครับ ชวนคุณผู้ชมมาดูข้อมูลการประเมินจากสถาบันวิจัย Pew Research Center ในสหรัฐนะครับ เขาพบว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเชื้อสายละตินเนี่ยมีจำนวนมากที่สุดจาก 3 กลุ่ม ก็คือกลุ่มคนผิวดำ กลุ่มคนเอเชียครับ และในปี 2024 สหรัฐมีกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเชื้อสายละติน 36 ล้านคน หรือคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 14.7 ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 200 ล้านคนด้วยครับ และท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงถึงมุกตลกเหยียดชาวเปอร์โตริโก ผู้สมัครทั้งสองคนก็คือโดนัลด์ ทรัมป์และคามาลา แฮร์ริสตอนนี้เดินสายหาเสียงในรัฐสมรภูมิสำคัญกันอย่างขับเคี่ยวนะครับ แฮร์ริสไปปรากฏตัวบนเวทีปราศัยหาเสียงที่แอนอาร์เบอร์ในรัฐมิชิแกนและโจมตีทรัมป์ถึงการเดินหน้า นโยบายที่อาจจะลิดรอนสิทธิเสรีภาพของชาวอเมริกัน ส่วนทรัมป์ก็ลงพื้นที่แอตแลนตารัฐจอร์เจีย ตอกย้ำความสำคัญของศาสนา ซึ่งทำหน้าที่ในการยึดโยงสหรัฐให้มีความเป็นปึกแผ่น มาจนถึงเวลานี้ครับคุณผู้ชมเมื่อพูดถึงรัฐสมรภูมิหรือ Swing State มีความสำคัญต่อการเลือกตั้งอย่างไร วันนี้อาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีไขข้อข้องใจใน US Election 101 ครับ
Swing State เนี่ยถ้าแปลตรงๆก็คือมลรัฐที่ไม่ใช่เป็นของตายของพรรคไหน จริงๆคำนี้เริ่มใช้มาไม่นานเองประมาณปี 2000 นะคะการเลือกตั้งปี 2000 มีการมองกันว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยทั้งประเทศเวลาเรามองในแผนที่เราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาที่ติดกับแอตแลนติกกับแปซิฟิกเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินแทนพรรคเดโมแครตนะคะตรงกลางๆเนี่ยเป็นพรรคสีแดงก็คือ Republican นะคะน้ำเงินกับแดงเนี่ยคือ Blue State หรือ Red State ซึ่งพูดง่ายๆว่าเลือกตั้งกี่ครั้งก็จะเลือก Democrat เลือกที่ผ่านมา 50-60 ปีที่ผ่านมาก็เลือก Republican นะคะอย่างเช่น Blue State อย่างเช่นแคลิฟอร์เนียนะคะแมริแลนด์นิวยอร์กอย่างเงี้ยคือ Blue State นะคะ Red State ก็คือพรรคที่เลือก Republican ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะอย่างเช่น Texas Kansas North Dakota South Dakota Oklahoma อันนี้คือ Red State นะคะทีเนี้ยมันจะพบว่าใน 50 มลรัฐของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีประมาณ 35 มลรัฐที่เป็น blue หรือ red แต่อีก 15 มลรัฐเนี่ยถือว่าเป็นมลรัฐที่ไม่แน่ใจว่าจะเลือกพรรคไหนก็คือฉันไม่ใช่ของตาย 15 มลรัฐเนี่ยก็คือจะเป็นรัฐที่จะเป็นตัวตัดสินในการเลือกตั้งแต่ละครั้งว่าเขาจะเลือกพรรคไหนเลือกผู้สมัครคนไหน ดังนั้นมันก็จะมีอีกคำหนึ่งว่าเป็น battleground state คือเป็นมลรัฐที่เป็นพื้นที่ของการสู้รบที่หนักแน่นที่จะแย่งชิงกันนะคะในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยพบว่ามี swing state อยู่ประมาณ 7 มลรัฐนะคะเช่นอะไร เช่นแอริโซนา เนวาดานะคะจอร์เจีย นอร์ทแคโรไลนา เพนซิลเวเนีย มิชิแกน วิสคอนซินนะคะซึ่งมลรัฐเหล่านี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปตอนการเลือกตั้งสมัยทรัมป์แข่งกับฮิลลารีทรัมป์ได้ไปเป็นส่วนใหญ่เลย ทั้งที่อย่างถ้าเรามองอย่างเพนซิลเวเนีย มิชิแกน วิสคอนซินเนี่ยเป็นมลรัฐที่เคยเป็น blue state มาก่อน แล้วก็เคยเลือกโอบามาด้วย แต่พอการเลือกตั้งปี 2016 เนี่ยหันกลับไปเลือกโดนัลด์ทรัมป์อันนี้ก็คือเป็น swing state คือเป็นเปลี่ยนใจนะคะพอการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา 2016 เนี่ยโจไบเดนเนี่ยแย่งคืนมาได้ ทีเนี้ยครั้งนี้แหละมันก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่คนให้ความสนใจอย่างมากว่าแฮร์ริสจะแย่งหรือรักษาพื้นที่สำคัญไว้ได้หรือเปล่า ดังนั้นเวลาที่เรามองคะแนนเสียงจากโพลเนี่ยอาจจะบอกว่าแฮร์ริสนำทรัมป์อยู่ประมาณ 3-4%แต่จุดสำคัญที่สุดคือจะสามารถชนะใน swing state หรือรัฐที่ยังไม่ได้เป็นของใครไม่ได้เป็นของใครตายตัวได้หรือเปล่า
และอย่างที่อาจารย์สิริพันธ์อธิบายไปนะครับการเลือกตั้งในครั้งนี้มีรัฐสมรภูมิที่ยังไม่ได้สนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งทั้งหมด 7 รัฐก็คือรัฐเพนซิลเวเนีย มิชิแกน วิสคอนซิน นอร์ทแคโรไลนา จอร์เจีย แอริโซนา และเนวาดาครับวันนี้เราจะไปเจาะปัจจัยสำคัญของแต่ละรัฐกันนะครับว่าแต่ละรัฐมีปัจจัยอะไรที่จะมีผลต่อการเลือกตั้งในครั้งนี้ไปดูรัฐแรกก็คือเพนซิลเวเนียเป็นรัฐที่มีค่าครองชีพสูงและเป็นแหล่งอุตสาหกรรมในการขุดเจาะน้ำมันนะครับทรัมป์ก็อาจจะมีแต้มต่อในรัฐนี้จากความเชื่อมั่นในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจส่วนวิสคอนซินมีสัดส่วนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผิวขาวมากกว่ารัฐสมรภูมิอื่นๆครับและมิชิแกนก็มีกลุ่มชาวอาหรับอเมริกันที่ต่อต้านการทำสงครามในกาซาปกติคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาสนับสนุนเดโมแครตนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพอมีสงครามแบบนี้จะหันมาสนับสนุนเดโมแครตเหมือนเดิมหรือไม่ครับถ้าเราย้อนกลับไปดูผลการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 ไบเดนสามารถคว้าชัยชนะใน 3 รัฐทั้งหมดนะครับทำให้เพนซิลเวเนีย วิสคอนซิน และมิชิแกนกลับมาเป็นรัฐ Blue Wall หรือว่ากำแพงสีน้ำเงินได้อีกครั้งหนึ่งครับลงมาทางตอนใต้กันบ้างครับปัจจัยสำคัญของ North Carolina ก็คือโครงสร้างของประชากรที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และจำนวนประชากรของรัฐก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญตลอด 30 ปีที่ผ่านมานะครับ North Carolina เป็นเพียงสมรภูมิเดียวที่ทรัมป์คว้าชัยชนะเมื่อ 4 ปีที่แล้วถือเป็นฐานเสียงของพรรครีพับลิกันในการเลือกตั้ง 10 ครั้งที่ผ่านมาด้วยครับขยับไปดูที่รัฐจอร์เจียมีสัดส่วนของพลเมืองผิวดำสูงที่สุดรัฐหนึ่งของสหรัฐและแฮร์ริสก็น่าจะเป็นฝ่ายได้เปรียบทรัมป์ในการคว้าคะแนนจากรัฐนี้ไม่มากก็น้อยครับส่วนปัจจัยสำคัญของแอริโซนามันเชื่อมโยงกับสภาพที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ครับถ้าคุณผู้ชมดูจากแผนที่ จะเห็นว่าแอริโซนามีแนวพรมแดนที่ประชิดกับเม็กซิโกยาวถึง 600 กิโลเมตรนะครับแน่นอนว่าเมื่อพรมแดนติดกันแบบนี้ปัญหาผู้อพยพก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ประชาชนในรัฐนี้ต้องการให้ผู้สมัครเร่งแก้ไขอย่างเร็วที่สุดและทรัมป์ก็น่าจะถือไพ่เหนือแฮร์ริสในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจังด้วยนะครับต่อมาที่เนวาดาครับปัจจัยสำคัญก็คือปัญหาผู้อพยพเช่นกันรวมไปถึงอัตราการว่างงานที่สูงครับนั่นน่าจะทำให้ทรัมป์พลิกกลับมาเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็เป็นไปได้ครับ